รุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็กินเงินเดือนขอบคุณครับคุณมหากรุงกินเงินเดือนภาษีของพวกเราเนี่ยไปกินเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทแล้วก็มีอำนาจแล้วก็มีบารมีมีเกียรติยศแก่วงตระกูลแต่มันทำงานไม่เป็นผมจึงเรียกไอเด็กเมื่อวานซืน แต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่อายุไม่เยอะแต่ทำงานดีมีประสิทธิภาพคุ้มกับเงินเดือนที่เป็นภาษีของประชาชนเนี่ยลุงดิษฐ์ก็ให้เกียรติเรียกท่านรัฐมนตรีได้เต็มปาก แต่ไอเด็กเมื่อวานซืนคนนี้มันไม่มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานแค่มันจะตอบคำถาม กับผู้สื่อข่าวมันยังไม่ตอบเพราะอะไรสมองมันคิดไม่ทัน สมองมันไม่แล่น สมองมันคิดเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้มันตอบคำถามไม่ได้มันเลยเดินหนีซึ่งเป็นการเสียมารยาท ผมพูดถูกไหมลุงดิษฐ์ถึงเรียกว่าไอ้รัฐมนตรีไอ้เด็กเมื่อวานซืน และที่สำคัญยังไม่พอนะ พ่อไอ้รัฐมนตรีคนนี้ยังบอกว่า สงสารลูกจับจิต แต่ไม่เคยพูดเลยว่าสงสารพี่น้องชาวใต้ สงสารพี่น้องที่เสียชีวิตสงสารสัตว์เลี้ยงวัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่สงสาร ประชาชนที่ทรัพย์สินเสียหายสงสารที่อดข้าวกัน3 วัน 4 วันสงสารที่คนพลัดพรากไปต่อหน้าต่อตา บ้านใหญ่อ่างทองไม่พูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียวครับพี่น้อง ผมพูดถูกไหม คนอย่างนี้เหรอ ที่จะมากินเงินเดือนภาษีของพวกเรา คนแบบนี้เหรอที่เราจะไว้วางใจให้มันเป็นรัฐมนตรี แล้วอนุทินชาญวีรกูลบอกว่ารับผิดชอบเอง สิ่งที่อนุทินจะรับผิดชอบคืออะไรครับ อนุทินปลดใครออกหรือยัง ปลดไอ้รัฐมนตรีเด็กเมื่อวานซืนออกหรือยัง ไม่ปลดครับนี่คือความรับผิดชอบของอนุทินครับ แล้วไอ้ปากพล่อยๆโฆษกรัฐบาล ที่เขาถามว่า ยอมรับไหมว่ารัฐบาลบริหารผิดพลาด เอาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้มันบอกอ๋อต้องไปถามรัฐบาลสมัยปี54เขาถามมึงแบบนี้มึงกลับไปถอบกวนต้นตีนอย่างอื่นอีกแล้วมึงสมควรมานั่งแถลงข่าวเสนอหน้าอยู่ไหม ไม่สมควรครับ สวัสดีครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับไอ้พวกนี้มันล้มเหลวสิ้นดีใช่ไหมคุณทำไอ้หนูมันจะรับผิดชอบแบบไหนผมตั้งคำถามไปแล้วในคลิปไปดูได้ คลิปผมมีทั้งคลิปในตอตอคลิปผมมีทั้งคลิปเลียวในแอปฟ้า ผมถามความรับผิดชอบอนุทิน วันนี้ยังไม่มีความรับผิดชอบใดๆไม่เคยปลดใครออกเพราะอะไรครับ มันกลัวบ้านใหญ่ไม่สนับสนุนมันอีก เห็นไหมครับ เป็นรัฐบาลแต่ไม่ได้ห่วงประชาชน แต่ห่วงบ้านใหญ่ครับ ถูกไหมครับ